ค่ายทหารเหรอ
ขอรับ ข้าจับตาดูอยู่ทั้งคืน ทั้งม้าเสบียง อาวุธ ของสำรองในค่ายทหารทั้งนั้น ถ้านับดูแล้ว ใช้เลี้ยงคนได้ 3,000 คน
2
3
3 4 4
1
1
2
2
3
3
4
4
1
1 หน่วยซิงอู่เว่ย เป็นองครักษ์ที่ฝ่าบาททรงเลือก ถึงแม้จะมีเสวียหยวนเป็นหัวหน้าแต่ว่า ค่าใช้จ่าย ราชสำนักเป็นผู้กำหนด เขากักตุนของขนาดนี้ คิดว่า กำลังซ่องสุมกำลังพล
ซ่องสุมกำลังพลเป็นโทษหนักฝ่าบาททรงไม่เห็นด้วยแน่ ตระกูลเสวียกล้าปิดบังฝ่าบาทเลยเหรอ
เสวียหยวนทะเยอทะยานบ้าอำนาจตอนนั้นที่ฝ่าบาทขึ้นของราชเดิมทีไทเฮาจะมอบอำนาจทางทหารให้เขา ต่อมาเหล่าขุนนางร่วมกันถวายฎีกาถึงหยุดเขาไว้ได้หลายปีมานี้เขาโกรธแค้นที่ตระกูลเยียนควบคุมทหารเอาไว้ จะซ่องสุมกำลังทางทหารไว้ก็ไม่แปลก
ถ้าพวกเรานำเรื่องนี้ไปทูลฝ่าบาท ก็ทำลายความโอหังได้ไม่ใช่เหรอ
ฝ่าบาททรงอ่อนแอไทเฮาดูแลบ้านเมืองเกรงจะไม่ง่ายเช่นนั้น
ท่านพ่อพูดถูกแล้ว เรื่องนี้ถ้าตระกูลเยียนไปพูดเกรงว่าไทเฮาคงจะขัดขวางพวกเขาผลักดันให้หลินจืออ๋องเป็นรัชทายาท และยังมีทัพส่วนตัวอีก เกรงว่าถ้าฝ่าบาทเกิดเรื่อง อาจวุ่นวาย